รีวิวการมูเตลูเรื่องความรักแบบคนไต้หวัน台湾人常常去哪里求爱情อยากไปขอพรเรื่องความรักกันเนี่ยโดยเฉพาะเกย์เนี่ยเขาก็จะไปขอที่兔兒神นะครับก็คือเทพเจ้ากระต่ายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เที่ยวไต้หวัน อี พี หนึ่งนะครับวันนี้รีวิวการมูเตลูเรื่องความรักแบบคนไต้หวันครับวันนี้จ๊อบจะพาทุกคนมาถามคนไต้หวันจริงๆว่าเขาไปไหว้ขอพรเรื่องความรักกันที่ไหนก็เลยพาคนไต้หวันมาตอบครับ你好สวัสดีครับจะถามว่าอ๋อ我刚刚想要问是台湾人常常去哪里求爱情
สวัสดีครับ 呃，霞海城隍庙，还有一个是台北的龙山寺。
嗯，为什么他们常常去这两个地方呢？
嗯，霞海是特别就是求月老的，
อืม
然后龙山寺是因为人很多，然后大家都会去这样。
อ๋อคือคนไทยอะครับนักท่องเที่ยวหลายประเทศมากเนี่ยเขาชอบไปขอพรเรื่องความรักที่หลงซานซื่อใช่ไหมครับแต่ว่าที่ XiaHai เนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งที่คนไต้หวันเนี่ยชอบไปมากเพราะว่าเขาจะไปขอเรื่องความรักมีคนบอกว่าไปขอจาก XiaHai แล้วแบบสำเร็จมากๆนะครับ有很多人说是如果是 XiaHai 跟龙山寺就会成功这样对吗？
嗯，就比较多人会成功。
嗯，还有其他地方吗？
还有一个是兔耳神，
เออ兔儿神คือ兔儿神เนี่ยมีความพิเศษมากๆนะครับเพราะว่า就是 gay 跟 L G B T 对吗？
嗯，就是给同性的，专门是给同性。
他说什么？特别哦เป็นการแบบมูเตลูของเกย์หรือว่า
嗯，
แอล จี บี ที นะครับใครที่แบบว่าอยากไปขอพรเรื่องความรักกันเนี่ยโดยเฉพาะเกย์เนี่ยเขาก็จะไปขอที่兔兒神นะครับก็คือเทพเจ้ากระต่ายครับเอ่อ我们刚说是不是只有拜拜还可以要拿那个红线对吗？
呃，红线就是如果你去拜月老，一定要求红线这样子，他们都会给啦。嗯，
อืม ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าไปไหว้พระที่ไต้หวันแล้วด้ายแดงมาเนี่ยทำไมแบบมันไม่ได้ผล有一些人说为什么他们拿红线然后没有成功因为他们没有那个
哦，过香炉就是
嗯那要怎么办？
就是你拜拜的时候，拜完他会给你那个红线，那你红线要去月老的的香炉前面过三圈，对
嗯嗯要小心哦，因为有可能会有其他神的。
对，就是不要去过其他神明的香炉这样。
嗯，有一个特别，因为你刚跟我说会有一些人他们
呃，
做功课，可以这样讲吗？
对，他他们会写就是想要另一半有什么特别的，像是有些人会说哦，另外一半要长得很帅，
嗯嗯
或者是很贴心，
อ๋อ
或者是什么对，
什么工作这样，他会都写特别的是吗？
呃，或者是呃，有些人还会写很很 detail， 就是会写说月收入多少，
อ๋อ อืมอืมโอ้这样也有哦อ๋ออันนี้ก็แบบว่าใหม่มากเลยนะครับไม่รู้ว่าทุกคนแบบเวลาไปขอพรเรื่องความรักเป็นยังไงแต่ว่าที่ไต้หวันนะทุกคนคือต้องเขียนแบบละเอียดมากคือแบบต้องขอพรแบบละเอียดมากว่าคนที่เราอยากได้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำการบ้านด้วยการแบบว่าเฉียกงเคอก็คือเขียนไปนะครับว่าแบบอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเกิดสมมติใครที่มาแล้วแบบมีสเปคในใจแล้วว่าอยากมูเตลูผู้ชายได้ผู้ชายแบบสูงตี๋หรือว่าเป็นแนวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองเขียนการบ้านกันมาดูนะครับ这次我们去那个兔儿神吧。
就是他的工作，嗯嗯，月收入。可是不行啊，
啊，为什么？
因为有些月老他们会有另外一半拜，可能会分手 break up。
嗯嗯哦，也有这样哦。
嗯，因为他们会觉得现在的另外一半
嗯
不是你的 soul mate，so
อ๋อ 了解
他们会想要你去 find the soul mate。
อืมงั้นก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าคนที่แบบเป็นคู่กันอยู่แล้วเนี่ยแล้วไปขอพรเรื่องความรักด้วยกันเนี่ยเทพเจ้าเขาอาจจะคิดว่าเออเราไม่ใช่คู่เขาหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวังนะครับทุกคน คนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว อย่าแบบว่าไปหาเยื่อเหล่าด้วยกันนะครับ ก็อาจจะแบบว่าทำให้แยกทางกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะไปไหว้พระมูเตลูเรื่องความรักเนี่ย ซึ่งสามที่เนี่ย三个地方捷运也可以到那边对吗？很方便我觉得。
对，就是龙山寺是最方便的，然后 XiaHai 就是还要再搭个公车。
嗯。但是也不错，那边也有老家，可以在那边逛逛ครับ
嗯，对，然后兔儿神的话就是嗯有一点远，
有一点远，在新北那边。但是我认识你之前，我去 XiaHai，然后我去拜拜。
所以遇到我，
อ๋อ
呃，<laughs>
<laughs> ก็จริงๆแล้วเราแบบว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบไปขอพรเรื่องความรักนะครับ แล้วก็แบบว่าไปขอด้ายแดงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเกิดประเทศเปิดแล้วนะครับ แล้วอยากไปเที่ยวไหนกันเนี่ยก็ติดตามใน อี พี ต่อไปได้ ถ้ามีคำถามเรื่องอะไรก็ถามมานะครับ เดี๋ยวจะไปถามคนไต้หวันให้ว่าเขาไปเที่ยวที่ไหนกันทุกคน ก็ <laughs> นี่นะครับเป็นแบบว่าหลังจากมูเตลูเรื่องความรักมานะครับ ก็ได้แบบนี้มา我跟他说是我求了以后我才拿到这些
哦，
<laughs>
<laughs>
เอาจริงเราว่าเทพที่ไต้หวันแบบศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคนเพื่อนๆหลายคนมาก็บอกว่าได้ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องไปแบบเอาด้ายแดงอันนั้นไปวนรอบกระถางธูปนะครับ那你跟泰国人说一下
台湾十月十三号就会开国了，然后可以准备你的 passport。
เดี๋ยว สิบสาม ตุลานี้นะครับเขาก็จะเริ่มทยอยเปิดประเทศแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวพาสปอร์ตแล้วก็เตรียมจองตั๋วเครื่องบินนะครับ ก็เดี๋ยวบินมาเที่ยวที่ไต้หวันกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องมากเลยที่อยากจะมาเล่าเรื่องผับเรื่องอะไรแบบเนี้ยว่าต้องไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับที่เที่ยวไต้หวัน อี พี สอง นะครับ